หนังพริกมากแต่รู้ตัวเขาว่าอย่างเงี้ย
อื้อหือ พริก อืมโอเคแบบพริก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 
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะอยู่กันที่ไหนคะ
ซอยพัฒนาการยี่สิบค่ะ
ใช่วันนี้นะคะบิ๊มกินแหลกค่ะขอพาทุกคนมากินซุปหางวัวที่อร่อยที่สุดในย่านนี้พูดคำนี้ดีกว่าซึ่งมันอยู่แถวบ้านพี่ต่อแหละ
เอาเป็นว่าเดินได้แต่ทุกคนไม่ต้องหา location
ก็คือบิมอะมีวันหนึ่งอยากกินซุปหางวัวมากก็ search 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 ใน Google เนาะแล้วก็เจอร้านนี้แล้วก็แบบพี่ต่ออยากไปร้านนี้พี่ต่อก็บอกว่านี่มันซอยบ้านฉันเลยนะเนี่ยฉันก็เอาเหรอแล้วเคยกินไหมนางก็ตอบฉันว่า
ไม่เคยอ่ะที่บ้านไม่กินเนื้อ
ใช่ฉันก็แบบพี่ต่อเธอเดินไปสิเขาก็เลยไปซื้อซุปหางวัวให้ฉันหนึ่งถุงวันนั้นแล้วฉันก็ได้กินแล้วฉันก็แบบตาลุกวาวบอกพี่ต่อว่าฉันต้องได้มาถ่ายร้านนี้เพราะว่าซุปหางวัวมันอร่อยมากแบบพีกอะคือเป็นคนชอบกินซุปหางวัวอยู่แล้วเพราะว่ามันส่วงมันเปรี้ยวมันเผ็ดดีแล้วพอกินร้านนี้คือแบบหางมันไม่ไหวแบบนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มใจจะขาดอะค่ะแต่ว่าที่ร้านนั้นอะไม่ได้มีแค่ซุปหางวัวที่อร่อยค่ะมีเมนูหนึ่งที่เขาบอกหากินยากแต่ว่าร้านนี้เขามีขายจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะตอนนี้ขับรถกันจ้าไม่ได้เปิดในรถนานแล้วว่าคิดถึงสปอนเซอร์รถเข้าได้นะคะ และนี่คือถึงร้านวันดะเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นร้านข้าวขาวัวนั่นเองค่ะเกิดมาไม่เคยกินเคยกินแต่ข้าวขาหมูวันนี้จะขอมาลองข้าวขาวัวจ้าเข้าไปข้างในกันค่ะ เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เรารีวิวร้านฮาลาลอะป่ะเนาะเขาเคยมีคน request เหมือนกันแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มีโอกาสแต่ว่าวันนี้ค่ะจะมารีวิวให้แล้วค่ะว่าอร่อยจริงที่นี่นะคะเป็นร้านวันดะข้าวขาวัวเมนูหลักก็คือจะเป็นเมนูข้าวขาวัวล้วนมีข้าวเนื้อน่องลายข้าวขาวัวผสมข้าวขาวัวรวมลิ้นไส้บิมก็เลยสั่งรวมทุกอย่างเลยหนึ่งจานเป็นข้าวราดเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็นอกจากนั้นเราก็สั่งซุปเนื้อน่องลายกับซุปหางวัวอย่างละหนึ่งแล้วข้าวเปล่าอีกหนึ่งค่ะเอาไปกินกับซุปเดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นยังไงจ้า นี่คือข้าวขาวัวนะคะจะมีขาวัวมีลิ้นมีไส้เขาสั่งรวมทุกอย่างมาเนาะอุ้ยพี่ต่อเธอต้องมาใกล้ๆหรือเปล่าให้ดู โหดอยู่นะ โหดอยู่นะขาดเลยอ่ะมีคอลลาเจนเหรอเดี๋ยวก่อน ชี้ดูดิกินแล้วนะคะข้าวขาวัวค่ะ หนังพริกมากแต่รู้ตัวเขาว่าอย่างเงี้ยคือปกติข้าวขาหมูมันหนังมันจะเป็นแบบก็ก็ก็กัดขาดอะแต่เนี้ยมันมีความหนืดมากๆมากๆอยู่อะแล้วแบบพอเข้าปากมันก็แบบไปหนืดในปากอะเหมือนกินเยลลี่ที่มันแบบเยลลี่เปื่อยๆมากๆหนืดมากงงรสชาติซอสเป็นหวานอมเค็มอ่อนๆไม่จัดตอนแรกคิดว่ากลัวรสจัดปรากฏไม่จัดอร่อยชิมก่อนชิมจิ้มก่อน เปรี้ยว เป็นหลักหอมพริก แล้วก็เดี๋ยวขอลองราดดูน่าจะเป็นน้ำส้มนะ ไส้แล้วกันรอบนี้ อยากกินหนังอีกอะทำไงดีอะ ไส้กับหนังมา คือเราก็กินไส้ในข้าวขาหมูเนาะมันจะมีความเป็นเป็นแผ่นบางๆอะก็เป็นอย่างเงี้ย ยุ่ยๆหน่อยผนังมันจะไม่ได้หนามากแต่วันนี้น่าจะเป็นไส้วัวเพราะว่า texture มันเป็นแบบ ไส้ในโจ๊กอะแต่ว่าแต่ไม่เหนียวเลยไม่เหนียวเลยจริงๆแค่พอมันหนามันก็มีอะไรหนุบหนับให้เคี้ยวใช้คำนี้ดีกว่าเออมันไม่บางเหมือนไส้หมูก็เลยไม่ใช่มีความ texture แปลกใหม่ที่ไม่เคยได้กินในข้าวขาหมูก็เลยแบบโอ้แปลกดีแล้วยาซอสเหมือนกันเลยซอสเป็นแบบหวานเค็มอ่อนๆเท่านั้นเลยค่ะแต่ไส้เราว่ามีกลิ่นนิดนึงนะแต่จะเป็นกลิ่นไส้วัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าน้ำส้มก็คือราดไปก็คือดีเพราะว่าตัดเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะคะสดชื่นต่อไปลิ้น ลิ้นดีมากเจอกระเทียมแล้วดีมากคือเมื่อกี้ลิ้นมันก็นุ่มมากอยู่แล้วเหมือนนุ่มแบบนุ่มมากๆๆๆๆๆเหมือนลิ้นตุ๋นเลยกัดไปมันก็จะแบบกัดแล้วขาดขาดขาดนะแต่ก็มี texture ความเด้งๆของลิ้นอยู่แล้วก็แบบ ซอสต้มมันก็คือแบบรสชาติมันอ่อนมากอยู่แล้วอ่ะเคี้ยวๆกับข้าวคือพอดีแล้วก็พอกินไปโดนผักดองนิดนึงที่มันเปรี้ยวอ่อนๆก็แบบอุ้ยมีรสเปรี้ยวสุดท้ายกินไปเจอกระเทียมที่มันกระเทียมสดก็หอมกลิ่นกระเทียมเพื่อตรงเนี้ยก็เลยแบบ อร่อยจังชอบความมีหลายกลิ่นนี้อร่อยค่ะชอบต่อไปที่น่องลาย จุดเด่นที่ทำให้แตกต่างจากข้าวขาหมูในคำเมื่อกี้ชัดมากๆก็คือกลิ่นเนื้อมันพุ่งแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นเนื้อจริงๆอ่ะก็เลยแบบเออมันเป็นอย่างนี้เองข้าวขาวัวก็เลยแบบแต่เนื้อก็คือตุ๋นมานุ่มเลยนะอร่อยแต่ใดคือกลิ่นเนื้อชัดเราชอบเออมากินวัวก็แบบว่าต้องได้กลิ่นวัวแหละที่พีคเมื่อกี้นะทั้งหมดที่กินนะรู้สึกว่าหนังพีคลิ้นพีคอืมชอบมากแต่ตัวต่อไปค่ะเป็นตัวที่พาวรี่ present มากๆที่เขาเลยกินแล้วก็แบบกรี๊ดกรี๊ดกับพี่ต่อว่าแบบอร่อยจังนั่นก็คือซุปหางวัวค่ะโอ้ยชมอีกอย่างได้ไหมข้าวเขาว่านี่ข้าวก็ใช้ได้นะนุ่มเลยไม่แบบไม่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 มีความแห้งอ่ะชอบอร่อย มันเป็นแซ่บ รสชาติซุปเป็นเผ็ดเค็มและอมหวาน แต่อมหวานอ่อนแล้วรู้สึกว่าหวานจากมะเขือเทศที่เองทั้งนั้น อาจจะมีรสหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันอมหวานอ่อนๆอยู่แล้วก็รู้สึกว่ากลมกล่อมดีค่ะชอบจริงๆอยากใส่มะนาวเพิ่มอีกหน่อยตอนอยู่ที่บ้านใส่มะนาวไปหนักกว่านี้นิดนึงก็แบบแซ่บจังคะ อันนี้อาจจะขาดมะนาวแต่ว่าใดๆคือน้ำปรุงดีมาก ต่อไปหาง หางร้านนี้จุดเด่นคือว่าเนื้อเขาจะต้องเปื่อยมากแบบคือปกติผมชอบกินซุปหางวัวอยู่แล้วแถวบ้านก็จะมีร้านอิสลามแล้วก็สั่งมากินส่วนใหญ่เวลาเขาต้มมาหางมันจะ firm อ่ะเขาเรียกว่าอะไรเปื่อยแหละแต่มันจะ firm มันจะแบบไม่ค่อยย้วยอ่ะแต่ที่เนี่ยเหมือนเขาต้มจนเนื้อมันย้วยนิดนึงอ่ะแล้วหนังมันอ่ะเป็น firm เวอร์ชันใกล้จะย้วยแล้วอ่ะคือทุกความถ้าเกิด firm มากๆเวลาสั่นมันจะสั่นแบบตึ๊บๆอย่างเงี้ยแต่นี่มันสั่นแบบแบบหนังมีความย้วยแล้วนิดนึงก็เลยแบบชอบอีหนังมันมากจนอยู่ที่บ้านคลิปต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากรี๊ดกับพี่ต่อว่าแบบพี่ต่ออร่อยจังวะอย่างเงี้ยแล้วหนังมันแบบเมื่อกี้เข้าปากมันมีความแบบกรุบอ่อนๆมากๆมากๆแต่ดีมากเลยคือแบบชอบอร่อยค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนได้มาลองหางวัวที่นี่ แล้วซุปหางวัวเขาอะตอนลงโต๊ะครั้งแรกอะกลิ่นที่ขึ้นคือกลิ่นหอมใหญ่เราได้กลิ่นหอมใหญ่ที่มันฟุ้งขึ้นมาได้กลิ่นกระเทียมเจียวที่เขาราดข้างบนเข้ามาอย่างเงี้ยก็แบบเออเครื่องเขาหอมแหละอืมอร่อยดีแต่ถ้าอยู่บ้านจะเติมมะนาวเพิ่มค่ะต่อมาเนื้อน่องลายค่ะ เห็นความใสไหมคะมาม่า
น้ำเดียวกันไหม
น้ำเดียวกันอืม น้ำเดียวกันเป๊ะแต่ว่าน่องลายก็อร่อย <laughs> ทำยังไงดี คือถ้าใครเป็นสายชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่เอ็นตุ๋นอะไรเงี้ยเนื้อเปื่อยอะเราว่าน่องลายคือจริตเพราะว่ามันมีความแบบเป็นเนื้อส่วนสีน้ำตาลแล้วก็มีเอ็นที่มันแบบต้มตุ๋นมากำลังหนืดนิดๆแต่พอเข้าปากเราลิ้นดุนๆมันก็หนืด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 ในปากนึกออกไหมมันจะมีความแบบหนุบหนับเมือกเมือกหน่อยอ่ะเออชอบตรงนั้นมากเลยอ่ะเมื่อกี้ก็ดุนดูแล้วอุ้ยอร่อยจังวะ <laughs> แล้วคือพอตอนตัดอ่ะพี่ต่อก็เห็นคือมันตัดแล้วมันก็จะหลุดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยคือคือมันแบบต้มตุ๋นมาดีจริงๆก็เลยแบบอร่อยค่ะถูกจริตแล้วน้ำซุปก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะสวงเผ็ด แซ่บค่ะอร่อย
นาง spoil มาก spoil ฉันมากแบบพี่ต่อเด็ดมากอย่างเงี้ย
ไม่ไหวอะใจคือพังอะหมามัน
เยลลี่เหรอคะ ละลายในปาก ละลายในปากของจริง ไม่แบบไม่โม้อะมันไม่เหมือนหนังขาหมูนะอันนี้มันเป็นแบบ ชั้นคอลลาเจนล้วนๆเหมือนกินเยลลี่คอลลาเจน <laughs> ใครเคยกินบ้างมันเหมือนแบบนั้นเลยมันแบบฟรุบแล้วก็แหวบลงไปหมดเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะแต่ก็คือกินเยอะไม่ได้นะตายอ่ะถ้ากินเยอะก็คืออาจจะจุกอก มันไม่ได้นุ่มแบบนุ่มไปทั้งหมดนะแต่มันมีแบบความกรึบให้ได้เคี้ยวได้กินอ่ะโอ้ยเนื้อมันดีมากเลยอ่ะเห็นมาถูกต้องโง่เฮงดีตั้งแต่พี่บิมตัดก็คิดว่าแบบรอบหน้าต้องได้สั่งข้าวราดลิ้นวัวอย่างเดียว
อุ้ย ร้อนแดด
น้ำต้องมาโชว์
ไม่ไหวอ่ะ
คาดหวังนะคะ
เข้าปากกันเลยค่ะแล้วบอกเลยค่ะ
อือหือ พีค
สมที่พูด
อืมต้องคำนั้นอะมันแบบได้มากๆ คือรอบที่แล้วที่มาซื้อให้พี่บิมอะเขามัดถุงให้แล้วแต่ว่าก็บอกพี่บิมว่าแบบพี่บิม ลักษณะหางที่เห็นอยู่ในถุงอะ มันแบบดีมากๆแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบคือตอนที่พี่บิมลอยก็คิดว่าเอ้ยมันคงเพราะว่ามันไม่หวานแหละพี่บิมก็คงถูกจริตนางแบบเออไม่หวานแบบเนื้อโอเคอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันไม่ใช่โอเคธรรมดามันแบบโอเคแบบพีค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  พัฒนาการยี่สิบค่ะทุกคนค่ะเรียนเชิญค่ะเก้าโมงถึงกี่โมงนะอ๋อพี่เขาบอกว่าห้ามมาหลังบ่ายสองไม่งั้นคุณจะไม่ได้กินรีบมา คนเยอะมาก แบบมาตลอดหมุนเวียนตลอดทุกคนใครชอบซุปหางวัวคือไม่มาไม่ได้แล้วว่าพูดแค่นี้ To die for
รู้ได้พี่ต่อ enjoy ขนาดไหน
อืม ไม่เหมือนกันอันนี้มันจะเป็นแบบต้องคนที่ชอบกินน่องลายอ่ะส่วนตัวแบบไม่ได้ไม่ได้พีคน่องลายมากๆคิดว่าเออก็ถ้าเกิดมาเป็นก้อนอย่างนี้เราว่ามันก็มีเนื้อเยอะไปหน่อยนึงแต่ว่าก็โอเคนะส่วนที่มันแบบมันมันก็รื่นปื๊ดในปากดีมากๆมีอะไรให้เคี้ยวแบบฟันบริหารนิดนึงดีมาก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 ๆกินข้าวแล้วค่ะไม่รอแล้วนะคะบาย
และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะอิ่มหนำสำราญก็ต้องขายนิดนึงค่ะว่าร้านนี้ทำไมนะพี่ต่อเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะแล้วก็จริงๆหน้าร้านนี่เขียนถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าความเป็นจริงแล้วค่ะให้แล้วมาบ่ายสองคือไม่เหลือแล้วเลยหมดทุกอย่างเลยก็คือถ้าใครอยากมากินก็มาก่อนบ่ายสองค่ะหรือโทรมาจองก่อนก็ได้ค่ะแต่ว่าหางวัวเขามันหนืดจริงๆก็ถามเขาว่าให้มันหนังมันหนืดได้ขนาดนี้เขาบอกว่าอ๋อตัวนั้นต้มสิบชั่วโมงค่ะมันก็เลยแบบเปื่อยมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกไส้พวกลิ้นอันนั้นอาจจะสี่ชั่วโมงก็ตามลำดับไปแต่ถ้าเกิดเป็นซุปหางวัวซุปหางวัวเลยก็จะแบบใช้หม้อความดันมันก็เลยได้ความเปื่อยนุ่มขนาดนั้นเองว่าเอออร่อยจริงชอบมากเลยค่ะก็เลยอยากจะมาป้ายยาทุกคนต่อค่ะถ้าเกิดใครเป็นทาสรักซุปหางวัวหรือใครอยากลองกินข้าวขาวัวก็มากินที่ร้านนี้ได้ค่ะอร่อยจริงชอบตามนี้ค่ะวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย พอมากินร้านอิสลามทีไรถ้าเห็นเขาขายชาจะต้องสั่งทุกครั้งรู้สึกว่าแบบจะต้องเป็นที่ที่ชงอร่อยถ้าเห็นสีก็บอกพี่ต่อพี่ต่อสีถูกต้อง ชิม อืม ใช้ได้นะนี่สั่งหวานน้อยก็เลยหวานน้อยจริงๆนมก็มันชาก็หอมดีแล้วฝาดหน่อยๆเอ๊ะใช้ได้ใช้ได้อร่อยชอบความฝาดแบบพอกลืนแล้วมันจะมีแบบฟึดๆที่ลิ้นอ่ะอร่อยดี